ทำเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ Nokia รุ่นเก่าง่ายๆไม่ยากใช้นิ้วนาง pull off ช่องที่สิบสองแล้วก็มาที่นิ้วชี้ช่องที่สิบ โน้ตถัดมาเป็นสายสามช่องที่สิบเอ็ด รวมกันเป็น และโน้ตถัดมาเป็นนิ้วชี้สายสองช่องที่สิบ นี่คือประโยคแรก ประโยคถัดมารูปแบบคล้ายๆกันนิ้วนางไปอยู่ที่ช่องที่เก้าสายหนึ่ง และ pull off มาที่โน้ตสายหนึ่งช่องที่เจ็ดซึ่งนิ้วชี้รออยู่แล้ว ถัดมาคือสายสามช่องที่เจ็ดนิ้วชี้ และนิ้วนางช่องที่เก้า มันจะเป็น ประโยคสุดท้ายนิ้วนางที่สายหนึ่งช่องที่เจ็ด pull off ไปหานิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่ห้า และนิ้วกลางขึ้นมาสายสามช่องที่หก และนิ้วชี้สายสองช่องที่ห้า และจบสุดท้ายที่โน้ตสายหนึ่งช่องที่ห้า ลองไปเล่นกันดู